สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับหลังจากที่เราได้เลือกรูปแบบนะครับหรือว่าเทมเพลตไปแล้วเรียบร้อยนะ วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับแต่งกันนะยกตัวอย่างเช่นนะครับตรงนี้เนี่ยผมทำการกดแค่คลิกแบบนี้เองนะครับเขาก็เปลี่ยนให้ทั้งหน้าแล้วนะทั้งหน้าแล้วนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการนะครับจะเปลี่ยนในส่วนของตัวฟอนต์นะครับตรงนี้นะเป็นคำอื่นนะครับก็แค่ดับเบิลคลิกนะครับหรือว่าทำไฮไลท์คลุมแบบนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ใหม่ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นงานนำเสนอนะครับ ทำได้ทุกส่วนเลยนะครับเนี่ยแบบนี้อันนี้ก็คือถ้าเราลองไปคลิกดูนะมันจะเป็นตัวหนังสือนะครับมาเรียงๆกันนะครับ แล้วก็ฟอนต์ที่มันแตกต่างกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เห็นไหมครับถ้าในกรณีที่เราต้องการแบบว่าจะเลือกนะครับในส่วนของตัวฟอนต์หรือว่ารูปแบบตัวอักษรนะให้มีความน่าสนใจมากขึ้นหรือว่าเป็นรูปแบบอื่นนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะก็คลิกไปที่นี่นะครับแล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับนี่ครับ แบบนี้เขาจะมีรูปแบบฟอนต์มาให้นะครับ ก็มีรูปแบบหลายหลากมากนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่แบบนี้ งานนำเสนออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะดูรูปแบบทั้งหมดนะครับก็ลองเลือกดูเพราะว่าเขามีในส่วนของตัว พรีวิวให้ดูอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะปกติที่ใช้งานนะครับก็จะใช้เป็น itim นะครับ ITIM ITIM นะครับแบบนี้ ก็ดูน่ารักดีนะครับแบบนี้เหมือนลายมือเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เป็นไอติมนะครับแบบนี้ เขาจะขึ้นอันที่เราใช้งานมาอยู่แล้วนะครับพอเวลาที่เราเปลี่ยนฟอนต์แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าฟอนต์แต่ละประเภทนะครับเขาจะมีความหนาของตัวอักษรไม่เท่ากันนะบางทีมันก็จะเด้งแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะเราสามารถกดลดไซส์ของเขาลงได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับนี่แบบนี้ คอยแป๊บหนึ่งนะครับนี่ได้แล้วเห็นไหมครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถ Copy นะครับรูปแบบของฟอนต์ของเราได้เช่นสมมุติว่ามีหลายอันนะครับแต่ว่าถ้ามานั่งเปลี่ยนทีเดียวทั้งหมดเลยเนี่ย มันเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับคนละฟอนต์กันนะเช่นต้องการให้ฟอนต์นี้นะครับเหมือนกับอันนี้นะครับอันนี้เหมือนกับอันนี้นะครับก็ง่ายๆเลยก็คลิกขวานะครับแบบนี้แล้วก็รูปแบบการคัดลอกนะครับจากนั้นนะครับก็เอารูปเหมือนลูกกลิ้งสีนะครับไปแปะตรงนี้แล้วก็กดคลิกไปนะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์เดียวกับของเราแล้วนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยถ้าในกรณีที่แบบว่าเราอยากได้ไซส์ขนาดนี้นะครับแต่ว่าไม่อยากลดแล้วเพื่อให้มันอยู่ในแถวเดียวกันบรรทัดเดียวกันนะครับเราสามารถกดขยายเขาแบบนี้ได้นะเลื่อนขยายซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นการจัดการตัวหนังสือนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนฟอนต์ได้แล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนสีของเขาได้ด้วยนะวิธีการเปลี่ยนสีนะครับก็มาคลิกที่ตัวหนังสือนะครับแบบนี้แล้วไปเลือกที่ตัว A นะครับตรงนี้รูปแบบสีข้อความนะครับเขาจะมีสีที่มันใกล้เคียงกับของเรามาให้นะครับหรือว่าอันที่ใช้อยู่ในเอกสารอยู่แล้วนะตรงนี้ผมก็เลือกเป็นสีเดียวกับกรอบไปนะครับแบบนี้ นะครับก็ได้แล้วนะครับก็จะได้รูปแบบสีที่เราต้องการแล้วนะครับ โอเค ลองเปลี่ยนเล่นดูนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ต้องการเพิ่มฟอนต์นะครับ หรือว่าเพิ่มตัวอักษรเข้าไปนะครับ เราก็สามารถมาที่ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เพิ่มข้อความเนื้อหาเล็กน้อยเข้าไปแบบนี้ได้นะครับ เวลาจะลากนะครับก็เลื่อนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนสีนะครับไปเปลี่ยนฟอนต์ของเราได้เลยนะครับ นี่ไอติมนะครับ ความหนาเท่าไรอะไรยังไงนะครับอ๋อเดี๋ยวมีอีกอันนึงนะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับข้อความนะครับ เราสามารถกดลากเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดจัดซ้ายจัดขวาจากตรงนี้ได้นะครับ จัดซ้ายจัดขวานะครับ จัดกลางนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มีขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ หรือว่าขีดทับไปก็ได้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็สามารถกำหนดในส่วนของตัวระยะห่างระหว่างตัวอักษรได้ด้วยนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ระยะห่างระหว่างตัวอักษรนะครับ จะมีอีกอันนึงก็คือระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับแบบนี้ สมมุติว่าเรา Copy มานะครับเขาเป็นบทความยาวๆเนาะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูระยะห่างระหว่างบรรทัดกันนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยใช้ในกรณีที่แบบว่าตัวหนังสือของเรามันมีสระสองพยัญชนะหรือว่าสระสองชั้นนะครับ เช่นสระอื้อแล้วก็ไม้โทอะไรพวกนี้นะครับ ไม้หันอากาศไม้โทไม้เอกอะไรพวกนี้นะครับ บางทีเนี่ยถ้าความห่างระยะระหว่างบรรทัดมันน้อยนะครับ มันก็จะซ้อนกันนะ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ โอเค รูปภาพพวกนี้นะครับ ก็ถ้าไม่เอาเนี่ยเราสามารถกดเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ หรือลบไปก็ได้นะครับนะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเผลอถ้าเกิดว่าทำผิดไปแล้วนะครับ ต้องการแก้ไขนะครับ ก็ให้กดตรงนี้เลือกทำนะครับ หรือว่ากด Ctrl Z มาก็ได้นะครับ สามารถปรับแต่งในส่วนของตัวความเข้มความสว่างนะครับ นี่ตรงนี้ได้นะโปร่งใสนี่อยากได้ไม่โปร่งใสบ้างนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ลองเล่นดูก่อนนะครับ จริงๆในส่วนของตัวพวกฟอนต์ต่างๆ หรือว่าตัวหนังสือต่างๆเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแบ่งเป็นวิดีโอย่อยๆนะครับ จะได้มาดูในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ